ช้าจัง
ฉันต้องฉันทำงานหนักเรื่องนี้นะ
เป็นหนี้เยอะเหรอ ทำงานเหมือนเป็นหนี้เลยเนาะ
เออใช่นี่แหละ
คือประมาณฉันบอกคุยเธอภาษา
จะพูดเรื่องฉันว่าอะไร
พูดเรื่องดีๆใช่ไหม
เพิ่งบอกไปว่าคือพาน้องบิ๊กขึ้นไปดูแล้วให้บอกว่าตรงนี้ของทางนี้นันนุ่น
โอ้ย
แบ่งแล้ว
แบ่งแล้ว
เอาเธอจะเอาใช่ไหม แบ่งกัน
เอาคุยกันเองเลย
แบ่งกันไลฟ์เหรอ
ไลฟ์สดอ๋อ
เอาใส่ อุ้ย
อืม
ตัวจริงสวยมากนะครับคุณนุ่นทำไมผอมลงขนาดเดียวขนาดนี้
อื
แม่
ย่องกันแน่
ม
เห็นหน้ากันดูกันย่องกันแน่
อืม
ปาดมูข่อยรอครับรอแล้วกันยังวะเนี่ย อ้า
แต่ว่ามัน
ชัดป่ะจ๊ะ
ชาร์จอยู่เอาฟังนี้ฟังนี้
เออ ฟังหน่อยฟังหน่อย
อืม
เพื่อนข่อยรอ
อืม
สูตร
เออ
รวยไง
โอ้
โอ้ย
ย
มองแง้มมองแง่ดอกเล็กสวยไง
ใจใหญ่ใจใหญ่
ใจใหญ่
ใจใหญ่
ใช่
ใจดีพึ่งได้
เออ
ใช่
แมนเออก็หมายถึงเรื่องนั่นแม้ว่าได้หมายถึงอันอื่นเด้ ที่ว่าใหญ่นี่ก็คือใจใหญ่
เออพี่คิดอะไรอ่ะ คิดอะไร
ก็เผื่อไว้
อืม
คิดเผื่อไว้
แหม มูนุ่นเมื่อไหร่จะขึ้นรถแห่เอา
เธอเห็นแห่ฉันไป เห็นรถแห่ฉันยัง
เอามาแห่เขามาแห่บ้านซิโอเลย
เออมาไหมมาไหม
เอามาวะจากงานนึงมา
อืม
เอาไหมล่ะ
จวดจวดนะ
คอนเสิร์ตรถแห่
เออ
เออ
เธอต้องไปดูรถแห่ฉันก่อนนะเขาบักใหญ่
อีหลีบอก
เออ
เฮ้ย
อันนู้นต้องมาเป็นนักร้องรถแห่ได้ป่ะเนี่ย
เอ้ย เพื่อนเอาขี้เขามาเลยขี้เขามาเลยพี่นะลองแหงมาเลย
ฉลองเนาะเอ้าไม่ยังไม่มีฉลองอะไรเลยนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ ฉลองบ้านใหม่ไหม
ฉลองรถแห่ป่ะล่ะ
เออฉลองรถแห่ไหม
อุ้ยรอ
เฮ้ย
เก๋อยู่นะเออ
ติดตาม
เก๋พี่
เออเออ
เอาเพื่อนเอาไหม
รถแห่ฉันมันแปลงร่างได้เด้คือจอดปุ๊บมันแปลงร่างเป็นเวทีออกมาได้เลย
อืม
เฮ้ยเลย
แล้วก็เก็บในตัวแล้วก็กลับเบอร์ไม่ต้องวุ่นวาย
เดี๋ยวขอพูดถึงเด็กสองคนนี้ก่อนนะคะอ่ะเขาเป็นเพื่อนกันแล้วเขาน่ารักต่อกันมากคือแบบนันนุ่นเนี่ยมาบอกคุณพี่ว่าคุณพี่ดูแลบิ๊กให้น้องหน่อยช่วยน้องหน่อยเพื่อนน้องอยากให้แบบอยากให้บิ๊กแบบดีแบบอยากแบบ เขาแบบอยาก support หนูอ่ะเขามาคุยกับพี่อะน้องบิ๊ก
เออ
จร
เพื่อนิ
เหยียบตีน
ง
โอ้ย
<laughs> ไม่เราก็เห็นกันมานานแล้วตั้งแต่ยุคนู้น
ได้ เออ เออ
อืม
แล้วก็ห่างหายกันไปนานแต่ว่าก็ได้ไปมาหาสู่กันช่วงหนึ่ง
ได้ อืม
แล้วนี่ก็มีครอบครัวอันนี้ก็มีครอบครัวแล้วกับ
ใช่พี่ก็เลยไม่
มาอยู่ขอนแก่นก็เลยบ่ได้มีการโดนนั่นหรอ
ใช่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 
เด็กอุดรเขาเก่งเนาะ
เรื่องเขาเปย์อยู่แล้ว
ต่างคนต่างมีครอบครัวพี่ก็เลยไม่ค่อยได้เจอนี่แหละเพิ่งแบบ
แต่เธอก็มีครอบครัวก่อนฉัน
เอาแบบใดนอกนี่
เสือเขาเคี้ยวได้เลยนะ
เออ
แต่ก็ว่าเป็นอย่างเข้าใจ
เคียวก่อนเฮาไง เฮาก็เคียวตาม
เออเลิศน่ารักใช่แมนแมนแมนค่ะ
น่ารัก
จากปีแล้วว่าเพื่อน
มือเนี่ยเขา เป็นลูกบ้านข้อเดียวเด้
อ่ะ
อื
ตกลงปรงใจกันแล้วเด้
มพี่น้องร่วมบ้านพี่น้อง้ร่วม
เฮ ย
พี่น้องร่วมบ้านแล้ว
บ้าน
ต่อไปเอียงก่อนนะผู้ใหญ่บ้านคอลลิสบอก
น้องรู้ไหมให้ไทยชื่ออะไร คอลลิสฟินแลนด์
ชื่อบริษัท
ชื่อบริษัท
เอาขึ้นรถเนี่ย
คอลาเลสฟินแลนด์
เออ
เอาเลิศคุณพี่
ฟังไหม
ชื่อรวมกันบิ๊กกัน
เอ้ยเลิศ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 เนาะ
เลิศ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 
คอล่าลิส
ไปแล้วบ่ห้อง
เลิศเลิศเลิศ
ฟินแลนด์ เอาไปไหนพี่
พาไปดูอันนี้
เสียฉันมันอยู่นี่แล้ว
ไป ป้าไปด้วยกัน มาถ่ายรูปหน่อย
พี่
ได้ครับฝากแน่ ฝากแน่
เอาไหม
เอามาที่นี่
เอาป้าเด็กๆมาเด็กๆมายังเด็กๆมายัง
เปลี่ยน กล้อง
อยู่ชั้น 4
ต้องแบบว่าขึ้นไปต้องอาจจะต้องแบบ
มีน้องพี
ใช่ไหม
เคยอยากได้ที่นะคะน้องพี
ไหนครับอ่ะพี่ว่าอาไทยนะ ตรงไหนนะครับพี่
ตั้งแต่หน้าริมบึงหนองโคนนะคะยาวถึงข้างหลังนะคะอันนี้30 ไร่
อันนี้ก็ไม่จริง
ใช่ของน้องบิ๊กหมดเลย
โอเค เดี๋ยววางแปลนกับไปเรื่องบ้านอยู่ตรงไหนดีนะ
บ้านอยู่อาจจะแบบอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือแบบ
ตื่นขึ้นมาฮัลโหลตื่นแล้วเหรออย่างนี้บอก
ใช่ ใช่ มาค่ะเหนื่อยนิดนึงนะทางขึ้น
ป๊าบส่วนขืนห่อได้พี่น้องมึงที่ล่ะ
มาค่ะมา
ว่าเขาให้หนีอยู่
มันจีนั่นนี่ไม่ค่อยก็
อะไรสดก็ปิด
อ๋อนี่เหรอ วิวเขาข้างบนนี่เป็นอะไรครับ
เท้าร้อน
ข้างบนเหรอคะ
เนี่ย
ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ
เอามัน เป็นเคียนคีนเหรอ
ใช่มันยังไม่มีมันยังไม่ได้แบบมีอะไร
กว้างมากเหมาะสำหรับการจีบมาก
ใช่ไหม
บ้านนี้เขาจีบกันบ่อยไหมเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ค่อย นั่นนู่นใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่
ใหญ่มาก
ใช่พออยู่ด้านบนอีกชั้นหนึ่งปะ
บ้านที่มีฮอหลังเดียวเพียงหลังเดียวในขอนแก่นพี่น้อง
ปังมาก
แต่ว่าเขาก็มากันเยอะแล้วเนาะแต่เราอาจจะมาคนท้ายๆเนาะ
ยังได้อยู่ยังเป็นกระแสอยู่ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ อันนี้เขาทำอะไรครับอยู่ตรงข้างๆเนี้ย
ตรงข้างๆจะเป็นแคมป์คนงานค่ะเพราะว่าบ้านข้างหลังยังไม่เสร็จไง
อ๋อนี่อ๋อโอเค
ขึ้นก่อนขึ้นเลยค่ะพี่เมย์
ว่าขึ้นบ่ฮอด
โอ้โหสุดถนนอีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้ทำเป็นประตูเผื่อออกข้างหลังใช่ไหม
คืออย่างนี้น้อง
แต่ประตูข้างหน้าข้างหลังคนละแบบอ่ะอันนี้ก็อยู่ข้างหน้าไหมงง
คืออย่างนี้ที่แรกมันเป็นรั้วปิดหมดแล้วแต่คราวนี้ซินแสเป็นคนสายมูมาก ทิศใต้กำลังมา20 ปีต้องทำประตูเข้าทางทิศใต้
ครับ
ก็เลยทุบรั้วค่ะ
ขนาดสระว่ายน้ำยังสลักชื่อทุกคนดูสิคุณนะ
branding สูง
สระว่ายน้ำยังสลักชื่อเลย
เราก็เป็นคอลาลิสฟินแลนด์
บายหรือยัง
ยังไม่ได้ว่า
บ้านในไหวเลยพี่น้อง
ปะ พอนี้นะคะจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วเราก็เอากุญแจมาแล้วพร้อมสตาร์ท
ใช่
แม่นบอกครับ ตอนนี้แหละผมจะมานั่น
ขั้นไหนก็เฮ็ดดีเลยมั้ย ฝนลิ้นมานี่
แอร์โฮสเตส welcome ค่ะ
มันเป็นฮอมักม่วนค่ะ
ฮอมักม่วน
ใช่อ่ะน้องไหนโชว์ฮอเราหน่อยสิ
ปั๊บเห็นไหมล่ะพร้อมสตาร์ท
เป็นฮอไฟฟ้า
ฮอไฟฟ้านะครับฮอรักโลกฮอ EV EV เฮลิคอปเตอร์ โอ้ยวิวดีมากตัวเนี้ยเห็นขอนแก่นหมดเลย
ใช่น้องเอาไว้แบบเรามาปาร์ตี้กันมาจิบกัน
แต่เห็นเขามีกระสอบอะไรตรงนั้น
อันนั้นเหรอพี่ไม่แน่ใจนะแต่ไม่น่าจะกันน้ำท่วมหรือเปล่า
มันกันได้จริงเหรอ เลิศพี่น้องเดี๋ยวคอยทางขึ้นห้องกันเปิดทางเปิดห้อง อันนี้ก็คือยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะเพราะน้ำพุก็ยังไม่อันนี้เนาะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จกำลังแบบมีช่างเข้าออกอยู่ ยังไม่100%
มาสมัครเป็นลูกบ้านพี่น้องเอ้ยฝากติดตามด้วยนะครับผมมาเป็นลูกในบ้านเป็นหลานยังก่อนเป็นบ้านในสวนตี
ลูกบ้านคอลลิ
อันนั้น นั่นอะไรอ่ะตรงนั้นเป็น
อันนั้น
ชิวๆเหรอ
ใช่มันเป็นคลับเฮาส์เอาไว้แบบแขกมา
อ๋อ
ใช่รอบหน้าเรามาหาอะไรกินตรงนี้กันเนาะ ก็จะเป็นบาร์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
วิวดีบรรยากาศดีไม่น่าหรอกเขาถึงเลือกที่นี่เนาะมัน
ใช้สินแสทั้งหมด9 คนกว่าจะซื้อที่ตรงนี้
9 คนคือเปลี่ยนหรือว่ารวมกัน9 คน
ให้มันดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก ใช่เราแบบทุกเสียงตอบเหมือนกันหมดก็เลยโอเคเอา
นั่นเขาตกปลา
เขาหาปลาเขาหาอะไรเงี้ย
ขึ้นได้ยังอ่ะฮอ
พอขึ้นได้แต่ว่าเพลงยังไม่มา จริงๆแล้วมันคือลำโพงมันคือลำโพงเคสฮอเธอ
ลำโพง
เปิดเพลงหมอลำซิ่ง
ใช่มันคือที่เปิดเพลงหมอลำซิ่งได้ไหมละฟอง
ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวผมจะร้องเองครับร้องเองก็ได้
ใช่
เป็นลำโพงที่เคสใหญ่ไปหน่อย
ใช่ เป็นลำโพงที่เป็นลูกหอ
อุ้ย น้องหยดแล้วใช่ไหม
ฝนตกเหรอ อ๋อ น้องมา
ตกมาแล้วคุณ
ป้าเดี๋ยวพี่จะพาไปดูที่ตรงนั้นเนาะ โอเค
บอบให้ในนางพันหอดจะเข้าไปนั่งก่อน
เฮ้ยขอคอนเทนต์หน่อยขอคอนเทนต์หน่อยแบบน้องบิ๊กมาลงจากฮอมา
โอเคไหม
หมายถึงไม่มานี่เหรอ
พี่ขอคอนเทนต์หน่อยปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน พี่ก่อนนะพี่ก่อนนะหนึ่งสองสาม
ได้ครับผม
เราป้าก่อนไหมดีไหม
นี่ค่ะเฮ้ย พี่จะต้องรีบไปแล้ว เพราะว่าพี่จะต้องไปรับแขก VIP นี่ไงกำลังขี่ฮอมา
เฮ้ยร้อนมาก I'm very hot
เป็นยังไงบ้างคะน้องบิ๊ก
ทำไมขอนแก่นมันร้อนขนาดเนี้ยกว่าจะจอดเครื่องได้
อ๋อ เออ เป็นไงบ้างที่
โว้ย
LA อากาศ
อากาศหนาวมากครับ
อืม
ขอนแก่นเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เหงื่อไหลซกๆ เลย
I'm very hot เลยอ่ะแบบ
อืม
ถอดรองเท้าขึ้นเครื่องไหม
โอ้ยลืม เอาลืมรองเท้าหาย
เราเป็นคนมีมารยาทนะคะ
คุณอนุญาตครับผม
อืม
มาถ้าเกิดมาบ้านคอไม่มาขึ้นฮอคือมาไม่ถึงนะต้องมา
ใช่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 
ปิดปั๊บ นี่เห็นปะล่ะ
เออ นั่นแหละ โอเคปะ
ถ่ายรูปไปเนี่ยถ่ายรูปก่อนเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคมา ถ่ายรูปด้วย น่ารักนะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เราแบบ
หนึ่ง
มัน
อืม
สองสาม
มาแล้วมันมาแล้วแรงไปห้อง
ตกแห้งตกแห้งแล้ว
แล้วก็ ค่อย
มันแห้งได้เดียว
หนึ่งสองสาม
มันไดแห้งขั้นหน่อย
โอเคครับ
ขอถ่ายด้วยหน่อยนะคะ
โอเคนะ
ทีมออกแบบ
เอง
ไปดูแบบ
หมายว่ามันมีเล็กบ้างมาให้อยู่แล้วแล้วก็แบบ
ถูกต้องแล้วเราก็มาปรับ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 ถูกต้อง
เคาะหน้าเคาะหลัง
เอาแบบบ้านมาจากอะไรนะเฮเว่นอะไรอย่างที่ส่งให้ที่เราจะทำมันจะเป็นแบบบ้านแบบไม่เหมือนที่ไทยอ่ะน้อง
อะไรที่เหมือน อุ๊ย อยู่นี่เองคันนี้
อืมลองนั่งไหมลองนั่งไหมป้าพี่จะพาขับคันนี้นี่แหละไปดู
ไปชม
ใช่
ที่สอง
ไปชมพี่เขา
ท้ายผมทำให้ผมนอนไม่หลับเลยครับ
ไปขอนแก่นมีคัน
แม่เขาจะมีกี่คัน
ที่สองคัน
มีสองคันหรือเปล่า
ใช่
ของใครบ้าง
พี่โน
ไม่รู้ว่า
คันหนึ่ง
คันที่สาม
อ๋อ พี่โนคันหนึ่ง
ปังมาก
คันที่สาม
ปะน้องพิมเดี๋ยวนำไป